อันนี้ไม่ยาก
Give me, give me, give me, give me the กระเป๋า
นะ ฮะ
No allergies, no issues. Everything looks good. Not sick today?
Today
You're not sick or anything?
Little bit วินหัว วันอะไร ดิชี
You're good? You're not sick? Okay.
She's fine.
วันนี้มาฉีดวัคซีน ไม่อยากไปฉีดเลย
You don't
ยาน
I said, I'm getting shot and shot in your arm.
ไปย่านนะ ย่านก็ต้องได้เข้าไปแล้วเนาะ ต้องได้เข้าไป เป็นที่ไหนมา ไปเบิ่งเด้อ ไปไหน ย่าน นี่ไงสีใส่ปากนี่ไง มาทำอะไรกันครับ นี่ไงอ่ะ
We're gonna go get the mommy's vaccines. So let's go.
ไป
Let's go.
เอา อือฮึ เอาไปทำไม
We are going to put the mommy's what was it again?
แท็กซี่
Vaccine in her arm. Right here. And because when she has coronavirus.
ที่นี่ ฉีดในร้านขายยาเลยนะคะพี่น้อง ฉีดอยู่ร้านขายยานะคะ pharmacy นะ pharmacy ตะบีติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะ นั่งอยู่ไสบ่นี่ เขาว่ายืนฉีดรถดิ เอา อยู่ไส ฉีดที่ร้านขายยาจ้า pharmacy CVS ตะกี้นี่กล่องมันกลับด้าน
Hey, makeup Q Q makeup Q Q.
ครับ
Do you want
เข็มแรก เข็มแรก วัคซีนเข็มแรก แต่คนนี้ฉีดไปสองเข็มแล้วค่ะ ฉีดไปสองเข็มแล้ว แฟน how do you feel?
It's good, it's good.
คุณฉีดไปสองเข็มแล้วค่ะ It's good, it's good มามา ยังอยู่ยังอยู่ ฉีดอยู่ร้านขายยาเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ
น้องเก็บไว้น้องกับสมาอันนะ
อันนี้เข็มแรกนะคะ เข็มแรก มาแล้วมาแล้วอยู่ใส่อยู่นี่
ก็นั่งอยู่ข้างหลัง อ่านั่น
โอ้แล้วเขาจะให้มานั่งอยู่ตรงนี้
นี่ข้างหลังอะ
นั่งอยู่ในห้องนี่จ้า อันนี้เป็นห้องที่เขาจะให้ฉีดนะคะ ก็จะนั่งอยู่นี้ คนฉีดก็อยู่นี่บอกเฮาอยู่ใส่
Wait, can you show them?
ข่อยยานข่อยยานฮะ
Guys, if mommy gets a flu shot, please don't say. Please don't. Do not thumbs down. Do not thumbs down.
All right, so you have a seat right here, and I'll come right around. We'll get you on that side, okay?
ฮะ อันนี้ไม่ยาน
Give me, give me, give me, give me the book about.
นะ ฮะ
อาจจะเปล่า
เอา
ที่มาจากนี้
เป็นหยัง
Very well tolerated. If anything, you might have a little bit of soreness in the arm. Besides that, it's pretty well tolerated. All right. All right, we're doing the right arm.
I always applaud anybody getting the COVID vaccine.
You're good. Sit back, relax. I'll come right around for you, okay? Make it nice and easy. No allergies, no issues. Everything looks good. Not sick today?
Today
You're not sick or anything?
Little bit วินหัว วันอะไร ดิชี
You're good? You're not sick? Okay.
She's fine.
All right, so that's all done. I'm going to come around here. All right, keep your arm nice and relaxed. I'm going to roll you up, wipe it down, count to 3, and you should be all set, okay?
Okay.
All right, nice and relaxed, make it hurt less and hurt. All right, perfect. All right, 1, 2, 3, that's it. And then Band-Aid, and you're done.
Huh? Huh?
That's it, all done. All right, so now Band-Aid.
ลืมบอกนะคะที่มาฉีดนี้เป็นฉีดของไฟเซอร์นะคะ ไฟเซอร์เข็มแรกนะคะหลังจากฉีดไปเขาก็ให้นั่ง 15 นาทีค่ะ นั่งพักก่อน 15 นาทีเขายังไม่ให้กลับนะคะเขาจะรอดูเอฟเฟกต์ถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไง
Makeup. Can I tell them you can do a science experiment?
ก็เหมือน คนเอาไม้ ซุ่ง ก็ไม่ถึงกระซุงนะ ประมาณไม้เสาไม้หนาสามอัน มาวางไว้ที่แขน <laughs> ความรู้สึกตอนนี้ก็คือเข็มแรกนะคะ ก็เหมือนกับ
Jake, I want to get some.
ตอนเขาฉีด อ่ะมันไม่เจ็บ
I want to get some.
แต่ตอนนี้มันรู้สึกตึงๆ แล้วก็หนักๆหนักมาหอดหัวไหล่ค่ะพี่น้องหนักมาถึงหัวไหล่เลยนะคะ แล้วก็
What is this,
หิวน้ำ
Daddy?
หิวน้ำนิดหน่อย ก็ I feel thirsty a little bit. <laughs> เดี๋ยวรออีก 15 นาที ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าไม่มีอะไร ค่ะ หลังจาก 15 นาทีผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ฉีดวัคซีนออกมาแล้ว 15 นาทีผ่านไปแล้วเขาก็ออกมากลับบ้านได้ อาการตอนนี้นะคะ ในส่วนของแขนข้างนี้ที่ฉีด ก็เนี่ยสามารถยกจับโทรศัพท์ได้ปกตินะคะพี่น้อง แต่ว่าก็รู้สึกตึงๆ ระบบการหายใจก็ปกติ ปกติก็หายใจไม่ค่อยออกอยู่แล้ว <laughs> เป็นไซนัส <laughs> จะบอกว่าโจซีนะเป็นภูมิแพ้นะพี่น้อง เป็นภูมิแพ้ที่แบบแพ้ค่อนข้างหนักนะคะ เป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ ตอนนี้ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ เพราะว่าแพ้นู่นแพ้นี่แพ้อาหารทะเล แพ้อากาศ แพ้ฝุ่น แพ้หลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้สามีก็มาแล้ว หลังจากจ่ายของให้ลูก เอ้า เป็นยังกัน <laughs> เขียดพอ